สวัสดีครับอยู่กับผมเชนจังครับวันนี้ก็บุกครัวครับผม เข้าครัวหัวป่าครับ ตอนนี้ก็ยามแลงนะครับฝนกำลังตกครับ นี่มาเบิ่งเขาเฮ็ดกับข้าวครับมาเป็นกำลังใจ ให้เขาเฮ็ดกับข้าวครับ นี่ครับอยู่กับแคนกับกล้วยกำลังซอยเนื้ออยู่นะครับ ตอนนี้ครับ
เมื่ออาบน้ำ3 มื้อ
<laughs>
เสื้อตัวไปหมอลำขึ้น
แม่นบ่ อันเฮ็ดเมนูหยังครับนี่ครับ ทำเมนูอะไรครับ
ผัดกะเพราเนื้อครับ
โอ้ผัดกะเพราเนื้อ
ครับผมสูตรอ้ายมาก
สูตรได้มาก
ครับ
<laughs> สูตรไผครับถ้าพี่ทามเนี่ยสูตรผู้ใดก่อนสูตรได้มาก
สูตรอ้ายมากครับลูกพี่เรามากิน
โอ้
ผัดกะเพรา ต้มซุปเปอร์ปีกไก่ครับ
โอ้
มันต้องคู่กันนะครับ
โอ
แต่ละมื้อคันมีผัดกะเพราต้องมีต้มซุปเปอร์
้
คันมีตำบักถั่วก็ต้องมี
แม่นบ่
ปลาทูทอดกับ
โอ้
ปลาเข็งปิ้งครับ มากแท้ๆครับ
ผู้ใดก่อนนี่ เดมอนก่อนนี่ผู้ใดก่อน
สวัสดีครับผม
ไปก่อนนี่
เลมอนเลมอน
เดมอนบ่ เฮ็ดหยังตำหยังครับนี่ครับ โอ
ตำพริกค้รับผม
ตำพริกเนาะ นี่ครับเดมอน
น้องไม่น้องไม่
น้องไม้มาแรงน้องไม้มาแรงตัวนี้ มือซ้ายบ่
ฮะ
มือซ้ายบ่
โอ้ในห่างผมบ่
มือ
โอ้ในห่างเราเฮ็ดหยังอยู่บ่นี่
โอ้ อยู่จังหวัดใดครับนี่ครับ
อยู่ชัยภูมิครับผม
ชัยภูมิโอ้
โอ้บ่ฮู้จัก
ใกล้กันอยู่ใกล้กันอยู่ อันผมอยู่นี่ล่ะโขงเจียมกะใกล้ๆกันอยู่ครับ เลมอนโอ้ อันนี้ต้มยำซุปเปอร์
ครับ
โอ้สูตรเฮียปุเดี๋ยวเฮียปุเฮ็ดให้กินว่าซั่น เบิ่งครับ โอ้ส่วนพี่สาธิตยังอะไรไม่รู้นะอยู่ฝั่งนู้นอยู่นะครับผม ครับก็อะไรไม่รู้ครับแต่อยู่ในห้องนี้น้องเฟิร์นก็ น้องเฟิร์นมันออกจากห้องนี่ไหมครับ
ในชุดค่ายสถาน
ฮะได้สดบ่ โอ้ว่าจะเปิดประตูอยู่บ่กล้าเปิดหรอก
เปิดไปซุ้มสี่ซุ้มห้าเด้
เปิดบ่ได้แล้วซุ่มสี่ซุ่มหมา ตับเนี่ย สิลาบด้วยอิหยังก่อนนี่ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราครับ
อ๋อ ครับผม เอาละครับถาเบิ่งตอนต่อไปครับ ฝนก็ตกแห้งไงครับช่วงตกเบิดมื้อ นี่ครับเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละครับไปเบิดนี้จากกันเบิดแล้วเนี่ย
แก่งเอามันแก่งไม่
แก่งส่งเราฮะ
แก่งไม่ตัวแก่งเลยไปใส่อีก
แก่งไม่บ่
แจ้งไปอีก
แก่งไปใส่อีกก่อน แก่งเก่ากลับเบิดแล้ว ส่งเราก็กลับแล้วครับ
ครับ
ล่าเมื่อบ้านแล้วครับทีมส่งเราห้องอะไรเหลืออยู่ซ้ำนี่นะครับผม พนักงานก็เหลืออยู่ซ้ำนี่ครับ กับฝากกดซับจะไข่เด้อครับเด้อพอได้ค่าข้าวสาร
ไปซื้อกับข้าวกิน
พอได้ซื้อกับข้าวกิน ต้องกินก่อนเนี่ยเสียบยังกันนะครับถามเลยครับผมไป นี่ครับหมอนี้ทหารนี่ครับมันมาอยู่นี่แล้วครับ
ย่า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 มันเป็น กำลังเป็นอาญาอยู่
หนีทหารนี่ครับ
ใครอยู่หนีทหารทั้งนี้หนีตำรวจครับ
เดี๋ยวจะดราม่าเอา
ฮะหนีตำรวจ
ทั้งนี้ หนีตำรวจ
นี่ตำรวจ
หนีตำรวจมาหาตำรวจด้วย
นี่ตำรวจคือกันละคอยกันเลย
หนีตำรวจมาหาตำรวจวะ
หนีทหาร
โอ้ เอาหนีตำรวจจังไหนก็ได้หนีตำรวจ
ฮะ
จังไหนก็ได้หนีตำรวจครับ
เขามาหาครับ
เขามาหาโอ้
มาหาอยู่บ้าน
แสดงว่า เป็นเอไงที่สันนี่
บ่
เขามาสอบถามเรื่องสุขภาพนี่บ่
มาถามสุขภาพเป็นจั่งใดช่วงนี้เพิ่นว่า
โอ้ โอ้หมดครับหมอนี่ครับ
เขาตร วจสุขภาพนี่เขาตรวจได้ไหน
นี่นะ
ตรวจทางเหนียวบ่คือตรวจทางไหน
ก่อนมานี่ตรวจอยู่3ด่างครับเหี่ยวเบิดได้ถามตรวจขี้ได้บ่วะ
ตรวจสุขภาพนี่เขาตรวจทางเหนียวมันบ่
นี่ครับบักนี้นะครับมันหนีทหารนี่ครับตำรวจนำหามันอยู่นี่ครับ
มาเอาได้ยังไง
มาเอามันเลยครับอยู่นี่นะครับอยู่ตรงหน้านี่ครับผม
อย่าฝากมาเอาทองนะพี่นางมาเอา
ที่นาก็นั่นหรอ
ไม่ได้ใส่มันก่อนส่วนหนึ่งยังสื่อเรา
แซกซุ่มผ่อน นี่ทหาร
แจกเปรี้ยว
แซกเสี่ยว
ฮะ
ครับมาแล้ว
กินน้ำบ่
ครอบครัวห้อง ฝั่งนู้นวิสาอาทิตย์ไม่รู้อะไรนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ
กินบ่
ม่วง
มาแล้วครับครอบครัวเรา
ตำบักม่วง
ครอบครัวมาแล้ว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เหนียวมันเลยอยู่
มีจุ่มเนี่ยเอ้า
ไปแล้วครับ โอ้
น้ำปลาวะน้ำปลาวะ
ยังไง คือยังครับ
เปิดลิ้นครับ
เปิดดิน
เปิดผลิตนะ
โชยุเขาเอิ้นโชยุ
มันสิเฮ็ดอาหารอร่อยนะครับขั้นเปิดลิ้นแล้วก็เฮ็ดกับข้าวสุดยอดเลย
โอ้ พ่อครัวหัวป่าครับวันนี้ ก็ทำเมนูซุปเปอร์ตีนไก่ แล้วก็จะมีผัดกะเพราของอายมักของลูกพี่
น้องๆต้องจะไปหาเลียนแบบได้ครับเด้อ
ของไอ้มากบ่
ของอายมัก
กินแนวนี้มันบ่ถูกต้องนะครับจะไปหาเลียนแบบ
ใช้น้องเพื่อนนอนนะบ่
กินไหนแต่ผมครับ
อันนี้ราคานะครับมีเฝ้าหน้าประตูครับสองคนเลยครับ
ครับ
เป็นย่ามเฝ้าหน้าประตูให้น้องเพื่อนครับ
นะราคาแต่ละคนไว้ใจบ่ได้
ไม่เห็นหน้าเห็นประตูห้องก็ยังดีครับผม
ไว้ใจบ่ได้
น้องเฟิร์นว่า
ไว้ใจว่าไรวะ
กูย่านผู้อารักขากูเลย
แต่ละเพื่อน
ผู้อื่นบ่ได้ย่าน
นอนหรอบ่ นี่ครับสวัสดีน้องเฟิร์นนะครับ โอ้หน้าสดครับไม่อยากถ่ายเท่าไหร่นะครับ
จนไม่อยากอาราคา
นี่เดี๋ยว จะให้สองคนนี้เฝ้าหน้าประตูให้หรอก
ย่านเขาก็เก่าอีก
เขาว่า สองคนนี้นะ
อย่านะอย่านะอย่าแม้แต่จะคิดนะ หยุดเด็ดขาดเลยนะ
โอ้ยกก่อน
คันสิเปิดประตูห้องน้องเพื่อนนี่ต้องผ่านศพคอยไปก่อนนะ
หุ่นนะ
จำไว้นะ
โอ้
จำไว้นะครับ
โอ้หัวเป็นกาว
จำไว้นะ
เปิดบ่ได้ครับนี่ครับสองคนนี้เขาสิหายครับผม
เปิดก็ได้ครับ
<laughs> เพราะว่ามัน บักสองคนนี่ครับยังตัวการมันส่ง
อย่านะอย่าเชียวนะ
ไปแล้วครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับของมามวนกันในซื้อครับผม เฮ็ดแนวกินตัวแหละครับ
เหงาเป็นเหงา
ฮ้อน
ไม่ห่างเหงา
คุณถ้าคุณไอ้สาธิตก็จักเฮ็ดหยังคุณอยู่ผู้เดียว
เหงา
แล้วเงาแล้วเปียกฝนเนาะ
ดูนะครับนู่นครับไม่รู้นั่งทำอะไรนะครับ นั่งจะข้อมันไกลถึงน้ำไหม เห็นไหมครับ มันไกลถึงน้ำไหมนางจะคออยู่ไหมครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้ฮ้อน ไม่ไหวแล้ว